บั้นปลายเศรษฐีใต้ เปิดบ้านเมืองใต้ฤทธิ์ลือชา ปัจจุบันนอกจากการเป็นนักแสดงแล้วยังมีกิจการร้านอาหารชื่อร้านบุญบันดาลที่จังหวัดสระบุรีอีกด้วย ล่าสุดเป็นที่น่ายินดี นักแสดงฤทธิ์ลือชา คุ้มแพรวรรณ ดาวร้ายอมตะ อยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 40 ปี แถมฝากผลงานในวงการบันเทิงทั้งภาพยนตร์และละครมาแล้วนับไม่ถ้วน ตอนนี้ห่างหายไปเพราะร่างกายไม่ค่อยไหวกับบทบู๊ ซึ่งพอรู้สึกว่าอาการดีขึ้นแล้วก็ได้ถ่ายทำภาพยนตร์ต่อกลับรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิม แต่ก็พยายามฝืนเล่นฉากต่อสู้รบต่อให้จบ แต่อาการกลับยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ ตอนนี้ผันใช้ชีวิตบั้นปลายเรียบง่ายที่ต่างจังหวัดในวัย 78 ปีนี้เลยเอาภาพมาให้เพื่อนๆให้หายคิดถึงกัน โดยเวลาไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะยังคงหล่อเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนในวัยเกษียณ อาศัยที่สวนเป็นต้นแรกของประเทศไทยและมีต้นเดียวบนยอดเขาที่บ้านซีโป ตำบลตันหยงมัส อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส บอกเลยเศรษฐีใต้จริงๆ ดูฟังจบถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสารพัดเรื่องน่ารู้ได้ตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สารพัดเรื่องน่ารู้เจออะไรดีๆ จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้ดูกันในตอนต่อไปนะคะสวัสดีจ้า